C'mon Here!
เอาละฮะตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่ร้านที่ชื่อว่าทาเคอิจินะครับผมเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยอันดับหนึ่งก็คือราเมงน้ำซุปไก่ไม่มีหมูนะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะซึ่งเมนูแต่ละอย่างเนี่ยจะเป็นยังไงและหน้าตาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเย้ นี่นะฮะก็คือโทคุเซโนโคโชยุโทริราเมงนะฮะมันเป็นราเมงซุปไก่นะฮะซุปนี่ก็จะเป็นซุปแบบซุปโชยุนะฮะแต่ให้ดูลักษณะนะครับนี่นะครับดูนะฮะเห็นอะไรไหมฮะอันนี้ไม่ใช่มันของหมูหรือเนื้อนะฮะนี่คือคอลลาเจนจากไก่เป็นไขมันที่ดีเยอะกว่าพอสมควรเมื่อเทียบกับเนื้อกับหมูนะครับลักษณะเป็นเส้นเล็กแบบของบะหมี่อ่ะนะเดี๋ยวลองชิม
อืม อืม
อือหือ อืมโหอร่อย โหอร่อยอร่อย อืมน้ำซุปมันคล้ายๆเนื้อคล้ายหมูนะแต่ว่ามันไม่ได้มันเลี่ยนเหมือนกับพวกแบบซุปเนื้อ อืมรู้สึกว่ามันซดได้คล่องคอกว่าเรียกว่าความข้นแบบซุปเนื้อแต่กินคล่องคอเหมือนซุปใสเออ
อืม
นี่ครับให้ดูครับเขาเรียกลูกชิ้นไก่ร้านนี้ทำเป็นลูกชิ้นไก่ก็คือเอาเนื้อไก่มาแล้วก็ปั้นบดกันแล้วอัดเป็นก้อนต้องดูว่าจะเป็นลูกชิ้นนะ อืม ไม่เหมือนลูกชิ้นแต่จะบอกว่าเหมือนไก่สับเลยซะทีเดียวไหมก็ไม่เหมือนมันเคี้ยวง่ายเขาผ่านการบีบอัดและปรุงรสในตัวไก่แล้วแล้วปั้นมาเป็นก้อนให้มันกลายเป็นรสชาติออกมาอย่างนี้มันเลยมีความรู้สึก feeling เหมือนเป็นกินลูกชิ้นแต่รสสัมผัสที่กินเข้าไปอ่ะมันเหมือนกินไก่สับทั่วไปอร่อยมากๆครับมีความเป็นญี่ปุ่นอ่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ญี่ปุ่นอ่ะ อืมเนี่ยเหมือนเลยอันนี้เป็นหนังไก่เล็กๆทำให้มีความรู้สึกเหมือนกินชาชูที่ติดมันเหมือนกับเนื้อเลยแต่รสสัมผัสเป็นไก่ มาเข้ากับน้ำซุปมากอร่อยอร่อยมาก
ไข่เป็ดเปล่า
โอ้
ทำไมครับออกไข่ครับ
เหมือนไก่ที่อยากออกไข่มา <laughs> ตอนนี้รู้สึกแบบว่าอยากให้กำเนิดความอร่อยออกมา มัน feeling เหมือนกินไข่เค็ม แต่ตัวไข่มันอะเหมือนไข่ต้มทั่วไป
อืม
แต่ว่าความเค็มอะมันตีขึ้นมานี่ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ มีความรู้สึกว่ากินด้วยกันอะน่าจะโหดกว่าเอาลองดูชามใหญ่ละ
อ่ะ
อ๋อ
อือหือ อือหือ
อือหือ
อือหือ เป็นไง
ลงตัวโคตรๆสุดยอดนึกว่ามันจะร่วนๆไปเลยนะไม่มีความร่วนไม่มีความแข็งกระด้างเป็นกระดาษมีความหนึบหนับอยู่ในตัวสำหรับใครที่อยากกินราเมงซุปไก่ต้องลองมากินให้ได้ครับร้านนี้เลยครับทาเคอิจิ และสำหรับร้านทาเคอิจิผมให้ที่ เก้าจุดห้า คะแนนนะครับผมได้คำเดียวว่าอร่อยมาก
อื้อหือ
เดินทางมาได้ครับ แถวถนนพระรามสี่นะครับ กับที่ K Village นะฮะขึ้นมาชั้น สอง นะครับ ขึ้นจากบันไดใกล้ๆกับวิลล่ามาร์เก็ตนะครับ ก็จะเจอกับที่นี่เลยครับ และรับรองเลยครับว่าคุณจะต้องชื่นชอบราเมงซุปไก่อย่างแน่นอนครับ มาลองเลย
ขอขอบคุณสถานที่ร้านราเมงทาเคอิจิ ราเมงซุปไก่อันดับหนึ่งของโตเกียว ขอขอบคุณ Samsung Galaxy A five สำหรับภาพสวยๆ แบบนี้นะครับ
หากคุณดูคลิปจบแล้ว คุณอย่าลืมกด Subscribe และกดดูคลิปอื่นๆของผมด้วย อย่าลืมนะ อย่าลืมกดไลค์ยัง กดแชร์ยัง กดแล้วนะ Subscribe แล้วนะ โอเค yeah.